สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแพรนภาบูรณกิตติ นักเรียนนักศึกษาแผนกวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลค่ะ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วันนี้จะมาแนะนำวัฒนธรรมการแต่งกายชุดองค์การสีฟ้าไปชมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะจะเป็นในส่วนของทรงผมนะคะ ทรงผมที่ถูกต้องจะมีดังนี้ค่ะ 1. รวบผมให้ถูกต้อง แล้วก็ผูกโบสีดำหรือสีน้ำเงินนะคะ และในส่วนทรงผมที่ผิดจะมีดังรูปนี้เลยค่ะ ผมที่ผมยาวปล่อยผมกระเซาะกระเซิงนะคะ ไม่รวบผมแล้วก็ไม่ผูกโบค่ะ และในส่วนของกระโปรงนะคะ กระโปรงจะต้องเป็นกระโปรงสีดำสนิทนะคะ แล้วก็ไม่ผ่าหน้า ไม่สั้นเหนือเข่าขึ้นมา 1-2 นิ้วนะคะ ดังรูปนี้เลยค่ะ รูปที่ถูกต้องนะคะ กระโปรงจะต้องยาวคลุมเข่าหรือไม่เลยเข่าขึ้นมา 1-2 นิ้ว และในส่วนของกระโปรงที่ผิดระเบียบนะคะ คือเลยเข่าขึ้นมา 1-2 นิ้ว และก็ผ่าหน้าค่ะ ดังรูปภาพเลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นรองเท้าคัชชูค่ะ รองเท้าที่ถูกระเบียบจะมีดังภาพนี้เลยค่ะ จะเป็นรองเท้าหนังที่มีส้น 1-2 นิ้วนะคะ และรองเท้าที่ผิดจะต้องเป็นรองเท้าที่มีสีสันแทรกเข้ามาในสีดำค่ะ แล้วก็ไม่มีส้น ขอบคุณค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของเสื้อองค์การสีฟ้านะคะ เสื้อที่ถูกต้องจะมีดังรูปภาพนี้เลยค่ะ 1. ติดกระดุมให้ครบ 2 เม็ดขึ้นไป เสื้อไม่ตัวเล็กหรือใหญ่เกินไป และมีแถบสีแผนกสีชมพูนะคะ และเสื้อที่ผิดระเบียบค่ะ คือเสื้อที่ตัวเล็กหรือใหญ่เกินไปไม่พอดีตัวและไม่มีแถบสีค่ะ สุดท้ายนี้พวกเราขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะคะ พวกเราขอจบการนำเสนอวัฒนธรรมการแต่งกายชุดองค์การสีฟ้าไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ